กราบสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Lemon Indy เช่นเคยนะครับทุกคน ก็มาอยู่กับรายการรีวิวอาหารกันเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมีของมารีวิวนะ ก็จะเป็น แมลงทุกคนแมลงทอด แมลงทอดนี่นะทุกคน มีด้วยกันทั้งหมด6ชนิดนะทุกคน มี สดิ้ง จิ้งหรีด
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนทุกคนหนอนไหมจ้วงแล้วก็จิงโจ้นะทุกคน
ตอนนี้พีคที่สุดเลย
วันนี้พีคมากดูดิทุกคนดูตัวมันดิ โอ้ยคืออร่อยทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ โอเคนะทุกคน นี่ผมก็ได้ทำการนำมาเสียบไม้นะทุกคน1 2 3 4มี5ไม้นะเดี๋ยวผมจะรูดแบบกินแบบโอ้โหโคตรอร่อยทุกคน แล้วก็มันจะมีนี่มันจะเหลือจากที่เสียบนะทุกคนอันนี้ก็จะมากินเล่นทุกคนกินเล่น ใครที่เคยกินกันแล้วบ้างครับทุกคนในจานนี้มันก็จะเหลือประมาณว่า สดิ้งนะ จิ้งหรีด วิธีกินนะทุกคนก็จิ้มแล้วควัก มันก็อร่อยนะทุกคนอันนี้ที่ผมกินเมื่อกี้ เดี๋ยว มันคือสดิ้งนะทุกคนตัวมันเล็ก เนื้อไม่ค่อยมีแต่ก็อร่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงขอโฟกัสก่อน
มันก็จะมันนะทุกคน
เออเอามือบังหน่อย มือบังข้างหลัง
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
โอเค
สดิ้งนะตัวเล็กอร่อย รสชาติมันมันอ่ะทุกคน แต่ว่าผมว่าเนื้อมันน้อยไปนะสำหรับผมอ่ะ โอเคเรามาตัวต่อไปกัน ตัว
ก่อน
โอเคครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะมากินกันนะ จะเป็นตัวนี้นะทุกคนมันจะใหญ่กว่าหน่อยนะเดี๋ยว จะเอามาให้ดู ตัวนี้นะทุกคนอุ้ยเยอะเยอะเยอะอุ้ย ตัวนี้นะทุกคน ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรครับ
ตัวไหนวะ เออ
จิ้งหรีดจักจั่น
จิ้งหรีด
ประมาณนั้นทุกคนผมก็จำไม่ได้แล้วตัวมันเหมือนกันนะทุกคนผมเรียกว่าแมลงตัวใหญ่แล้วกันนะ
แมลงตัวดำ
มันดำไม่รู้มันทรงเครื่องหรือเปล่าทุกคนตอนนี้
ไม่ได้เหยียดนะ
นี่ดูทุกคนขามัน เห็นไหม
เดี๋ยวโอเค
ขามันจริงๆอ่ะเขาให้เอาออกนะกินแล้วมันคันคอทุกคน ขาหัวมันเนี่ยเด็ดออกไปเลย
ไม่โฟกัสอีกแล้ว
เด็ดออกไปเด็ดออกไปก่อน
โอเค
คุณเห็นไหมมันจะเหลือแค่เนี้ยเรากินเหลือแค่เนี้ย
เออโอเค
แล้วก็กินนะ
ดูหน้าดูหน้าทุกคน สูงต่อแบบ
ฟินทุกคนฟิน
โอเค
ตัวนี้เนื้อมันจะเยอะหน่อยนะ มันตัวใหญ่ ต่อไปเรามาตัวพีคเลยทุกคนตัวพีค
ใจเย็น
ของจานนี้นะทุกคน นี่นะทุกคน ผมขอเด็ดขาวก่อน มันเยอะเกิน อร่อยแน่ทุกคนจานนี้ บอกเลย รีวิวแมลงทอด โดย LEMON INDY นะทุกคน นี่กลัวอะไร ผมยอมมันใส่ปากแล้วทุกคนผมยอมมันใส่ปากแล้ว
เดี๋ยวเด้อ อืม
มันทุกคนมัน อร่อยอร่อยอร่อย มานี่ครับทุกคนต่อไป เราจะกินที่เราเสียบไม้ไว้นะ อันนี้ เดี๋ยว แบบแรกผมจะกินแบบผมขอหักขาก่อนแล้วกันนะไม้นี้ เราจะได้รู้ความแตกต่าง ว่าระหว่างที่เราหักขากับไม่หักขา และหักหัวหักขา มันจะเป็นยังไง มันจะกินเหมือนกันไหมหรือว่ากินต่างกัน ไม้นี้ผมจะหักแค่ขานะทุกคนทั้ง6ตัวเลย อ๋อตัวนี้ไม่มีขาทุกคน แค่ขานะขอเปลือกออกหน่อยก็แล้วกัน ตัวนี้พีคเลยทุกคนพีคแน่ ต้องเอาเปลือกออกหมดใช่ไหม
ตัวไหน
ตัวนี้ไง
อืม
โอเคทุกคน มันก็จะ ลักษณะประมาณนี้นะทุกคน เวลาที่เอาขาออกหมดนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอจัดให้สวยงามพระรามแปด
ขอดูตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ขาออกหมดแล้วเนี่ยขาออกหมดแล้ว มันเหลือแค่หัวทุกคน หัวกับตัว กับปีกของตัวนี้นะตัวนี้เล็กน้อยที่ผมเอาออก เพราะมันกินไม่ได้ปีก กลัวติดคอโอเคเราจะมาแบบปึ๊ดเดียวเลยทุกคน อูมามิทุกคน รสชาติ อร่อย รสชาติมันรวมกันแบบลงตัวทุกคน
มันนัว
มันนัวมันแซ่บมัน อร่อย ที่หักขาออกมันก็บางคนที่กินขาไปจะรู้สึกคันคอทุกคนเพราะขามัน เราเคี้ยวไม่หมดทุกคน ไอ้ผมก็เอาออกนะผมรู้สึกมันคันคอแต่บางคนก็กินแบบ ทั้งตัวและขาแต่ว่ายังไงวันนี้ผมก็จะมากินให้ทุกคนดูนะ โอเคทุกคนไม้ต่อไป รสชาติแบบโคตรอร่อยทุกคน
Very good.
ไม้นี้เราจะมาทำการ เด็ดหัวนะทุกคนไม้นี้เราจะเด็ดหัวทุกตัวแต่เราไม่เด็ดขา เด็ดหัวออกทุกตัวเลย เมื่อกี้ไม้ที่แล้วเราเด็ดขานะ นี่เรามาเด็ดหัว เด็ดหัวเด็ดหัว โอเคนะทุกคนมันหล่นไปตัวนึงทุกคน อันนี้เลยเสียบไว้เสียบไว้ อร่อยมาก นี่นะทุกคน รอบนี้ขาอยู่เต็มนะขาอยู่เต็มนะ มีขานะรอบนี้มีขา
แป๊บแป๊บแป๊บไม่โฟกัส
หักแค่หัวนะ เห็นไหมเห็นไหม
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆมันไม่โฟกัส
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมีแค่ขานะทุกคน หัวมันหายไปแล้วโอเครอบนี้เราจะมาปึ๊ดเหมือนเดิมนะ ขามันเยอะทุกคนกินลำบาก เฮ้ยรอบนี้ผมนึกว่าปีกออกแล้ว อีกอ่ะเอ็มเลยอ่ะ
แต่ตัวสุดท้ายเหมือนปีเตอร์เลย
มันชื่อจิงโจ้นะทุกคน ที่ผมไปซื้อมาเขาเขียนแบบนั้นนะ โอเคครับทุกคนต่อไปไม้ต่อไปเราจะมากินทั้งหัวทั้งขานะทุกคน ทุกอย่างอยู่ครบเราจะมาลองรีวิวกันดูว่า มันจะแตกต่างกับสองไม้แรกที่เรากินไปไหมนะทุกคน โอเคนะ เรามาดูกันทุกคนนี่นะ รสชาติมันก็อร่อย แค่ขามันอ่ะ โอ้โห ขามันทุกคน มันรู้สึกคันคออ่ะ ยิ่งตัวใหญ่โอ้โห ตัวใหญ่มันแบบขามันกว้างๆนะทุกคน มันจะเคี้ยวหมดแต่ก็เคี้ยวไม่หมดมันไปเกี่ยวตามคอเลย โอเค เดี๋ยว สองไม้สุดท้ายนี่ผมขอ เด็ดขาเด็ดหัวหมดเลยนะแล้วผมจะมากินทีเดียวรวดเดียวทุกคน ขอเวลาแป๊บนึงทุกคน เนี่ยดูทุกคนดูขามันดิขาตัวใหญ่อ่ะ แล้วทุกคนดูดิเนี่ยที่ขามีหนามด้วยเนี่ยเห็นไหม
มือบังหน่อยได้ไหม
กินเข้าไปบางทีเราเคี้ยวไม่หมดอ่ะทุกคน
กล้อง
มีเป็นหนามอ่ะ
โอ เค
ดูดิโอ้ยทั้งสองขาเนี่ย ขาหน้าขาหลังอีกโอ้โหเยอะแยะ แล้วปีกมันอีกอะเมื่อกี้โอ้โหปีกผมก็กินเข้าไปอ่ะทุกคนนี่ดูปีกมันดิ ดูปีกมัน โอ้
รีบวางคืนกล้องไม่ทันโฟกัสเลย
เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
เนี่ยปีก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 เห็นไหม
แป๊บหนึ่ง โอเค
ปีกมันใหญ่อะทุกคนกินเข้าไปมันก็คันคอ กินทีตัวไม่ว่าแต่ผมกินพี่เลนไงกินทีเดียว6ตัวมัน โอเคทุกคน โอเคนะแป๊บนึงได้แล้วไม้นึง จะรีบเด็ด มันร่วงไปแล้ว ไม้ที่เราเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มีอีกไม้หนึ่งเรากำลังทำขอเวลาแป๊บนึง ยังไงครับไว้ต้นสนใจที่จะกินด้วยครับ
ไม่อะ
อร่อยนะครับ
เสียใจด้วยครับวันนี้คุณโชว์เดี่ยวเลย โอเค
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว ประเด็นคือจะกินทีเดียวหมดป่ะเนี่ย
มันหมดก็ต้องหมดอ่ะ
นี่นะครับทุกคน2ไม้ ที่ทำการชำแหละขาออกหมดแล้วและปีกที่เราไม่กินนะครับทุกคน ไม้ที่หนึ่ง
อีกไม้ต่อเลยอีกไม้ต่อเลย
ไม้ที่สอง อ่ะ
หน้าโคตรฟินอ่ะทุกคน
ยิ่งกินเยอะมันก็รู้สึกเต็มปากเต็มคำเนื้อได้เยอะทุกคนทุกคนเข้าใจผมใช่ไหม เนื้อเยอะมาก <coughs> ติดคอทุกคนติดคอ ขอกินน้ำลำไยแป๊บ
อืม
กินเยอะไป มันแห้ง โอเคครับผม สุดท้ายแล้ว รีวิวกินแมลงสรุปว่าอร่อยนะครับทุกคน หาซื้อกันได้นะทุกคนตามงาน
ตัวไหน ตัวไหนอร่อยสุดอ่ะ
สำหรับผมนะ ผมชอบด้วง
ใช่ดิ ช่วงแพงสุดด้วย
มันกินง่ายดีทุกคน โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ Lemon Indy ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ครับผม แล้วเจอกันใหม่